อีเจี๊ยบเดินหน้าสอนแมท ขอแย้งจุดพูดตรง บอกเลยสะดุ้งแทน ควันหลงหลังนางเอกสาวห้าวเป้ง แมท ภีรนีย์คงไทย ได้ออกมาขอโทษขอโพยประชาชีชาวไทย ด้วยมาดซอฟๆและน้ำตาคลอ บอกด้วยเสียงสั่นเครือรู้ตัวและสำนึกผิดแล้วว่า น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง อยากให้ลงที่แมทเพียงคนเดียว ไม่อยากให้ด่าคนอื่น ทั้งคุณแม่ ครอบครัวพี่สงกรานต์ พี่แอฟ และน้องปีใหม่ ไม่ได้โกรธแค้น คิดว่าแฟนละครเป็นพ่อแม่ที่กำลังดุลูก ที่เขาตักเตือนเพราะรัก เป็นคนตรงมาก ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็ไม่พูดอะไรดีกว่า ยอมรับว่าเป็นคนพูดแรง เรียนผูกต้องเรียนแก้ ล่าสุดทางเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วน แอดมินเพจดังผู้ที่เคยเปิดหน้าออกมาเตือนสติสาวแมทแบบตรงไปตรงมา ก็ยังคงขยี้จุดเดิม ด้วยการเตือนสติแมทอีกครั้งว่า ดีแล้วล่ะไม่ขอโทษ ละครคงไม่รอด หวังว่าคงรู้สึกผิด และจำเป็นบทเรียนจริงๆ ไม่ใช่จำใจทำเพราะผู้ใหญ่ให้มาขอโทษ หวังว่านะ ส่วนละครจะรอดไม่รอดนั้น คนดูจะเชื่อและให้อภัยให้ไหม อันนี้ก็ต้องรอดูกันไป อยากบอกน้องแมทว่า อย่าเข้าใจผิด เห็นพูดอยู่หลายครั้งว่า พูดตรงเกินไป พูดผิดจังหวะ พูดผิดเวลา ไม่ใช่นะคะ ที่คนดูเขาเกลียด เพราะท่าทีกริยา สำเนียงการพูดและโพสต์ที่ดูท้าทายมากกว่า เขาขอโทษแล้วจะจริงใจหรือไม่ เราก็เลิกด่าเถอะ ไปแสดงให้เห็นตอนละครฉายดีกว่า ว่าเราเชื่อที่เธอพูดหรือไม่ และอภัยให้ไหม โดยการดูหรือไม่ดู เพื่อแสดงความรู้สึกของเราแบบนั้นน่าจะดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ